โอ้ย มามาจ้าพี่น้องค่ะ มากินข้าวข้าวเช้าสิบเอ็ดโมงแล้วถ้าจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่แล้วจักเทื่อตำส้มตำ <laughs> ใส่พริก ใส่พริกสามเม็ด แล้วก็ผักสด มีบักเขือมื้อนี้นางมีอันนี้นำปลาหมึก กับปลาแซลมอนคือเก่านั่นล่ะ อันตำอันนี้เป็นตำโคราเอ้ยบ่แม่นโคราเบตำตำอิหยังเกาะตำก้านไอ้ก้านอิหยังวะก้านบรอกโคลีอืม อืม อืมกรอบเฝ้ากินสิบเอ็ดโมงแล้วเพราะว่าอีนางก็ต้องขับรถออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงครึ่งไปเฮ็ดงานอืมบ่ค่อยเผ็ดดอกบ่กล้าใส่พริกหลาย ไปหาหมอก่อน อืมแซ่บๆพี่น้องอืมแซลมอนลำคอนกินยามไหนแซ่บยามนั้นพี่น้อง อากาศดีมาเนี่ย มีแดด อืมมื้อนี้นางสิมาพูดให้ฟังเรื่อง ตอนมานอร์เวย์แรกๆนะพ่อใหญ่เพิ่นให้มีมีตอนมาครั้งแรกเลยนะ มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวครั้งแรกเลย มากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่มีปัญหาเรื่องอาหารไทยบ่อืม คือมันก็แน่นอนเนาะอาหารไทยกลิ่นมันแรง และบ้านฝรั่งเขาเป็นบ้านปิด หน้าตรงหน้าต่างคือปิดเพราะว่าอากาศมันหนาว เขาเวลาเฮ็ดเวลาเฮ็ดอาหารในห้องครัวน่ะ เขามีเขาเขาเขามีแต่อันโตดูดกลิ่นอาหารอยู่อยู่อยู่ในครัว แต่มันก็บ่ได้ดูดกลิ่นอาหารออกเบิดขนาดนั้นพี่น้อง อืมอื้อหือ ตอนมาแรกๆอ่ะอีนางกับพ่อใหญ่ พูดคุยตกลงกันแต่ค่า ค่าใช้จ่ายที่อีนางมีอ่าค่าใช้จ่ายอยู่เมืองไทย เพราะว่าอีนางขึ้นมานอร์เวย์ท่องเที่ยวสามเดือนเนาะแน่นอนว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีรายได้ อีนางก็บอกพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็รับรู้ว่า อีนางมีค่าใช้จ่ายหยังแหน่หลักๆแล้วค่าใช้จ่ายของน้องสาว เพราะว่าน้องสาวยังเรียนอยู่ แล้วอีนางเป็นคนส่งจังซี้นะ ค่าใช้จ่ายอยู่เมืองไทยก็จบไปแต่เรื่องอาหารการกินคือ ผู้ชายน่ะคันมันสิเอาเฮาขึ้นมามันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮาเป็นคนประเทศไหนเฮามาจากประเทศไหนอาหารการกินของเฮาเป็นแบบไหน ขนาดว่าฝรั่งมันไปเมืองไทยมันยังกินอาหารฝรั่งเลยมันยังบ่ค่อยกินอาหารไทยเลยแม่นแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ฝรั่งบางคนมันก็ มันบ่ให้ก็คือบ่ให้เด้พี่น้องคะต้องคุยกันก่อนต้องคุยว่าเออฉันกินอาหารไทยได้บ่คุณซื้ออาหารไทยให้ฉันกินได้บ่จังซี้นะ ตอนนี้นางมาแรกๆน่ะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เขาลอยลอยนาง ตอนนี้นางมาแรกๆอีนางก็บ่ได้ถามบ่ได้หยังพ่อใหญ่ดอกเพราะว่าอีนางคิดว่า อะไรผัวฝรั่งเนาะผัวฝรั่งมากก็ต้อง ผัวต้องใช้จ่ายอยู่แล้วฝรั่งต้องจ่ายให้อยู่แล้วต้องซื้อให้อยู่แล้วจังซี้นะพี่น้องอืม พอมาปุ๊บ คือพ่อใหญ่เลาเป็นคนที่ประหยัดอยู่แล้ว อีนางบ่ได้โหยหาอาหารไทยอิหยังขนาดนั้นเพราะว่า เฮาเพิ่งไปจากเมืองไทยพี่น้อง เฮาเพิ่งไปจากเมืองไทยแล้วเฮาไปอยู่แค่สามเดือนจั่งซี้นะ บ่ได้ไปอยู่แบบเป็นปีที่ที่จะบ่ได้กินอาหารไทยเลยก็บ่แม่น อืมต้นหอมแหม รากบักอย่างยาวเลย แล้วข้าวสารน่ะเดี๋ยวนี้มันมีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอยู่เมืองนอก หาซื้อง่าย มีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ต พ่อใหญ่เพิ่นก็ซื้อให้อยู่ แล้วก็โชคดีที่อีนางมาน่ะบ้านพ่อใหญ่เลามีหม้อหุงข้าวอยู่แล้วอืม บ้านเลามีหม้อหุงข้าวแล้วก็ หมู่เลา หมู่เราเคยมีเมียไทยหรือว่า ผู้สาวเอเชียอหยังก็บ่รู้ล่ะ เขามีครกน้อย เขาเอาครกน้อยมาให้อีนางยืม <laughs> ครกน้อยๆน่ะ อืม อีนาง อีนางไปครั้งแรกอีนางก็เลยได้ทั้ง มีทั้งหม้อหุงข้าวแล้วก็ครกน้อยเลย เราถามว่าตอนไปร้านเอเชียน่ะ พ่อใหญ่ซื้อให้บ่พ่อใหญ่ให้บ่ ให้แต่ว่าเพิ่นจะบอกว่า ราคาอยู่นี่มันแพงเด้อเราบอกเลย ราคาอยู่นี่มันแพงอาหารไทยอาหารเอเชียอยู่นี่แพง แพงมากเพราะฉะนั้นซื้อหยังต้องระวังอีนางเข้าไปอีนางก็คือแบบว่า เข้ามาเอ่อมามามาถึงเมืองนอกใหม่ๆเนาะ มาถึงเมืองเมืองนอกใหม่ๆเขาเอิ้นอีนางใส่คำเว้าบ่ถูก คือพอมาถึงเมืองนอกใหม่ๆคือมันโหยอาหารไทยมันโหยส้มตำมันโหยปลาแดกโหยปลาร้าทั้งๆที่ ทั้งๆที่เพิ่งไปจากเมืองไทยแค่บ่กี่มื้อจังซี่นะพี่น้องมันเป็นที่เฮาเองนำแหละโหย อืม เห็นเขากินเห็นเขาเฮ็ดคลิปออกคลิปโหยอยากอยากเฮ็ดคือเขาจังซี่นะ อีนางจะหยิบอันนั้นพ่อใหญ่ก็บอกบ่แพงอีนางสิหยิบอันนี้พ่อใหญ่ก็บอกบ่แพงโอ้ยอีนางเครียดเราแทบตาย อีนางเครียดเราแทบตายพ่อใหญ่หาเนี่ยมันคือมาขี้งกแท้อืมอันนั้นอันนั้นก็บ่ให้กินอันนี้ก็ว่าแพงจังซี่นะพี่น้องอืม แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นที่เราจะต้องกินขนาดนั้นบ่บ่ บ่เลย แล้วอาหารไทยน่ะมันดัดแปลงได้ ข้าวเราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตแม่นบ่ถุงหนึ่ง ทอดไข่ทอดหมูแค่นั้นก็จบแล้วพี่น้อง ตอนแรกๆอีนางนี่ยัง ยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน ยังบ่ทันได้เสียภาษียังบ่ทันได้รู้ค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกเนี่ยว่ามัน มหาศาลขนาดไหน อีนางก็เครียดเราแทบตายพี่น้องเอ้ยเครียดแล้วคือกัน เครียด อืมแต่พอมาเฮ็ดงาน ได้เงิน เฮ็ดงานเองเสียภาษีเองมารู้ค่าใช้จ่ายในบ้านแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย ทุกมื้อนี้เนี่ย อีนางไปร้านเอเชียแต่ละที่นี่ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกคือกันพี่น้องทุกมื้อนี้เข้าใจพ่อใหญ่เข้าใจเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเอาเฮาไปก็จริง แต่ว่าเฮาจะไปกินไปใช้ของเขาอย่างเดียวมันก็บ่แม่นพี่น้องเราต้องนึกถึงค่าใช้จ่ายของเขานำ อืม แต่ถ้าว่าผู้ชายสิบ่ให้กินเลยอันอันนั้นมันก็เกินไป จะบ่ให้กินเลยมันเป็นไปบ่ได้ อาหารไทยเราเฮาดัดแปลงได้ ของฝรั่งในตู้เย็นมีหยังแหน่ก็ดัดแปลงเฮ็ดเอาอาหารไทยน่ะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาขึ้นมากับผู้ชายที่ยังบ่ทันที่ยังบ่ทันได้เป็นผัวเมียกันจั่งซี้น่ะ เฮาขึ้นมาเที่ยววีซ่าเยี่ยมวีซ่าหยังก็แล้วแต่ เฮาต้องมีเงินสำรองติดมานำพี่น้อง อืม เขาต้องมีเงินของเจ้าของนำ เพื่อฉุกเฉิน อือหือ แล้วถามว่าเฮ็ดอาหารไทย ในบ้านฝรั่งช่วงแรกๆที่มา มีปัญหาบ่มี แต่ว่าบ่ได้เป็นปัญหาหยังใหญ่โตมากมายขนาดนั้นคือ เขายังบ่คุ้นชินกับกลิ่นอาหารของไทย แรกๆที่อีนางเฮ็ดนี่โอ้พ่อใหญ่เพิ่นย่างมาเบิ่ง ย่างมาเว้าว่าเหม็นจั่งซั้นจั่งซี้คือกันเครียดเลาคือกัน อืมเพราะว่าหยังเพราะว่า เฮาเอาแต่ความคิดความรู้สึกของเฮาเป็นหลัก ทุกมื้อนี่บ่ทุกมื้อนี่เลาก็จ่มว่าเหม็น แต่ก็แค่จ่มแค่นั้น แต่ก็เลาเลาบ่ได้ถึงกับแบบว่าห้ามบ่ให้กิน ห้ามบ่ให้กินหรือดูถูกอาหารไทยขนาดนั้นบ่แม่น มันก็มันมันก็เป็นธรรมดาที่พ่อเขาพ่อฝรั่งเขาได้กินอาหารไทยเหม็นๆเขาเขาก็จ่มว่าเหม็นเพราะ เพราะว่าขนาดเฮาไปได้กินพวกเนื้อแกะเนื้อแพะตุ๋นเฮาก็ยังว่า เฮาก็ยังว่าเหม็น เออ คือเฮา คือความหมายนั่นก็คือ เฮาต้องคิดถึงเขานำเฮาเฮาเฮาอยากมาอยู่บ้านเขา เขาเอาเฮามาก็จริงแต่ว่าเฮาก็ต้องมีความเกรงใจ เขาบ่คุ้นชินกับกินอาหารไทยแล้วบ้านฝรั่งมันเป็นบ้านปิด มันบ่แม่นบ้านเปิดประตูหน้าต่างเปิดโล่งคือ เมืองไทย เฮ็ดกินได้แต่ว่า หลีกเลี่ยงจักหน่อยหนึ่งแบบว่าเราบ่อยู่บ้านหรือเราออกไปเฮ็ดงานจั่งซี้เออเฮาจั่งเฮ็ดกิน พอเฮ็ดแล้วเราก็เปิดประตูหน้าต่างให้กลิ่นมันออกจั่งซี้น่ะพี่น้อง คะน้าอ่อนๆ อื้อหือ กรอบมากเลย เฮ็ดหมูบักนาวเนาะ อืม คืออีนางสิบอกว่า เฮาเฮาจะเอาแต่ใจเฮาบ่ได้ เฮาจะเอาแต่ความคิดของเฮาบ่ได้ ฝรั่งมันก็คนคือกัน เขาพาเฮามาเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาจ่ายหลายเด้พี่น้อง จะมาบอกว่าก็มึงเอากูมาเอง ถ้าเขาบ่เอามาเนี่ยเฮาสิได้มามีโอกาสมาเปิดหูเปิดตาบ่ คันเขาบ่เอาเฮามาเนี่ยเฮาสิรู้บ่ว่าประเทศบ้านเขาเป็นแบบใดเฮาสิรู้บ่ว่าเฮาสิมาอยู่อาศัยบ้านเขาได้บ่ จั่งซี้นะพี่น้อง อย่าว่าแต่ตอนมาแล้วมาแรกๆที่นางบ่มีเงินแล้วพ่อใหญ่จ่มว่าค่าอาหารไทยแพง ทุกมื้อนี้ที่นางเฮ็ดงานได้แล้วอีนางซื้อเลาก็ยังจ่มว่าอาหารไทยมันแพง อืม มันก็เป็นธรรมดาแหละ เพราะว่าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปบูติก ไปเบิ่งอาหารฝรั่งมันแพงเราก็ยังจ่ม เอ้า <laughs> มันเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก บ่แม่นแต่ว่าเขาจ่มอาหารไทยแพง อาหารบ้านเขาแพงเขาก็จ่มคือกันนั่นล่ะ อืม หนวดปลาหมึกเด้งมากเลย ที่นั่งมาเว้าเรื่องนี้เพราะอีนางไปเปิดเจอคลิปของพี่คนหนึ่งเข้ามามาแชร์ ของผู้หญิงไทยคนหนึ่งเขาออกมาแชร์มามาระบาย ผู้ชายเฮ็ดวีซ่าพาขึ้นไป เมืองนอก อาหารไทยก็บ่ซื้อให้กิน ห้ามบ่ให้กิน ถ้าเกิดว่าห้ามขนาดนั้นมันก็เกินไปอีหลี อืม แล้วก่อนที่ผู้หญิงไทยสิมาคือเขาตกลงค่าใช้จ่ายอยู่เมืองไทยแล้ว คุณโก เนี่ย ตกลงค่าใช้จ่ายกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่พอขึ้นมาแล้วผู้ชายบ่ให้ตามที่ตกลง
Must be in the bag.
อันนั้นมันก็เกินไป ของอีนางเนี่ย ก่อนขึ้นตกลงกันเสร็จ พ่อใหญ่แล้วโอนเงินให้เลย โอนเงินเข้าบัญชีเลย ก่อนวันเดินทางสามเดือน บวกลบคูณหารว่าระหว่างที่สามเดือน เดือนละเท่านั้น เป็นเงินเท่าไหร่แล้วโอนเลย อืม ข้าจะบอกจงจำโมงแล้วล่ะพี่น้องเลย <laughs> อืม หนวดปลาหมึกโคตรเด้งเลย อือหือ แซ่บ ยี่สิบสามละ สิไปละ อากาศดีมากเลยบ่รู้ว่าลูกค้าสิหลายบ่เพราะว่า มันเป็นช่วง vinterferie พอดีก็คือ วัน วันหยุดพักร้อนฤดูหนาว ประเทศนอร์เวย์สิมีสี่ฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว เออสี่ฤดูอะละ แต่ละแต่ละฤดูจะมีวันหยุด ฤดูละหนึ่งอาทิตย์ อันนั้นคือวันหยุดปกติ แต่ถ้าแต่ถ้าผู้ใดบ่หยุด จะเก็บสะสมวันหยุดเนี่ย ไปหยุดที่เดียวเป็นเดือนหรือเดือนกว่าที่เดียวเลยก็ได้ อืม หนวดปลาหมึก อื้อหือ แซ่บ อืม หมดเกลี้ยง หนวดปลาหมึกยำกรอบกรอบกรอบเลย ไปแล้วพี่น้อง รีบ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปให้งานสาย ปิดฮีเตอร์ อืม ไปค่ะแล้วพอคลิปหน้าค่ะ